กระทรวงพาณิชย์เปิดงานมหกรรมทรัพย์สินทางปัญญา The X Power สุดยอดความคิดนำเศรษฐกิจด้วยทรัพย์สินทางปัญญา นำสุดยอดผลงานนวัตกรรมจากองค์กรชั้นนำทั่วประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นผลงานศิลปะจาก Trendy Gallery อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ Soft Power และอีกมากมายมาไว้ที่งานนี้พร้อมมอบรางวัลทรัพย์สินทางปัญญาดีเด่นแก่ผู้ประกอบการไทย ที่ใช้ทรัพย์สินทางปัญญาเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนธุรกิจ และงานนี้จัดขึ้นเพื่อมาจับคู่ธุรกิจให้บริการคำปรึกษาด้านทรัพย์สินทางปัญญาอย่างครบวงจร ส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการ และ SME ไทยให้เกิดความคิดสร้างสรรค์เพื่อพัฒนานวัตกรรม หวังสร้างโอกาสทางการค้าในด้านต่างๆ เพิ่มมูลค่าทางธุรกิจด้วยทรัพย์สินทางปัญญาสำหรับผู้ที่สนใจสามารถร่วมงานนี้ได้ ตั้งแต่วันนี้ถึง 18 สิงหาคม 2567 ณ ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ชั้น 5 และชั้น G
เป็นงานของกรมทรัพย์สินทางปัญญาครับก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 สิงหาคม จริงๆแล้วงานนี้เป็นงานที่เกี่ยวกับการนำสินค้าที่มีความคิดสร้างสรรค์องค์ความรู้และนวัตกรรมมาเพื่อให้กับประชาชนผู้ประกอบการนิสิตนักศึกษามาดูว่าการที่เราจะทำธุรกิจค้าขายเนี่ยมันต้องมีการความคิดสร้างสรรค์ มี นวัตกรรมมีการสร้างแบรนด์ของตัวเองเพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าตัวเองที่ได้เดินชมเนี่ยก็จะเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นรองประเทศอื่นในโลกนี้เลย เรามีไม่ว่าจะเป็นเรื่อง นวัตกรรมทางด้านอาหารนะครับทางด้านเทคโนโลยีเราได้มีพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นปตท.ไม่ว่าจะเป็น SCG ทางมหาวิทยาลัยนะส่วนใหญ่มหาวิทยาลัยก็จะเป็นเรื่องส่วนใหญ่เกี่ยวกับเรื่องการ นวัตกรรมเกี่ยวกับสุขภาพจะฝากเชิญชวนทางทั้ง ประชาชนผู้ประกอบการนิสิตนักศึกษานะครับหรือว่าเด็กๆเยาวชนเนี่ยมาดูว่า วิธีการที่จะขับเคลื่อนประเทศเนี่ยหรือว่าวิธีการที่ประเทศไทย จะไปสู่ก้าวข้ามกับดักประเทศที่มีรายได้ปานกลาง การจะทำให้คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนดีขึ้นเนี่ยให้มาดูที่งานนี้จะเห็นว่านวัตกรรมต่างๆที่เป็นมากกว่าที่เราคิดนะครับไม่เป็นมากกว่าแค่ ข้าวเป็นมากกว่าสินค้าเผือกอะไรอย่างต่างๆเนี่ยเขาประดิษฐ์ไปจนกระทั่งทำให้มูลค่าเพิ่มขึ้นอย่าง เขาเรียกว่า อย่างมหาศาลจนเราคิดไม่ถึง
ทาง SCG นะครับก็วันนี้ได้มี ส่วนร่วมในงานนะครับก็สิ่งที่เรานำมาจัดแสดงก็จะเป็น นวัตกรรมของเรานะครับ วันนี้ไฮไลท์ของเราก็คือการนำ อวนนะประมงที่ใช้แล้วนะที่หมดสภาพ กลับมา upcycling นะเป็น วัสดุทดแทนนะครับ Marine Material แล้วก็ใช้ไปทำเสื้อทำหมวกทำกระเป๋านะครับแล้วก็จะมีนวัตกรรมอื่นๆที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง packaging นะที่รีไซเคิลกลับมากับ กระเบื้องลายต่างๆที่เป็นการใช้ ครีเอทีฟครับ ก็ เชิญชมในงานได้ครับ
ในส่วนของปตท.เองนะครับวันนี้เราก็ มีนวัตกรรมนะครับที่ผ่านการจดทรัพย์สินทางปัญญาหลายๆนวัตกรรมนะครับทั้งนวัตกรรมที่เราทำในเชิงของไฮโดรคาร์บอนนะครับตัวที่เป็นการ ทำในเรื่องของ EV Charger นะครับตัวที่เป็นเรื่องของ วัสดุปิดแผลนะครับรวมทั้ง นวัตกรรมที่บริษัทในกลุ่มปตท.ดำเนินการด้วยนะครับเรามีหลากหลายมากนะครับวันนี้ถ้าสนใจสามารถเชิญชมในบูธของปตท.ได้นะครับขอบคุณมากครับ